อ้าวสามสิบอ่าฮารุนไอ้นี่ให้โต๊ะเก็บไว้อันนี้ให้โต๊ะเก็บไว้
ตัวดา
เก็บเบอร์ไว้ เก็บเบอร์ไว้เดี๋ยวหายนะอ่าคนที่สามชะมีม ชะมีมจับเลยลูกชะมีมจับเลยลูก
ของใครเนี่ย
เอารางวัลพิเศษนะ
ของกันเซริน
เก็บกระดาษไว้ด้วยนะ
เก็บอันนั้นเล็ก ๆ ไว้ด้วย ชะมีมจับได้เบอร์สี่สิบหกสี่สิบหกสี่สิบหกอาจจะเป็น
อย่าไปได้ของต้นแมมนะกล่องเริ่มเลย
สี่สิบหกอยู่ไหนเอ่ย
ได้ซอง ได้ของโตดา ได้ของโตดา
สี่สิบหกอ่าต่อมานี่ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ของใครโต๊ะอะไร
โตดา
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บซองไว้ก่อน ต่อมา มีรถอาจะมีมจับให้น้องเลย มันปล่อยมัน เอามานี่มานี่เบอร์นี้ มีรถจับได้เบอร์ห้าสิบ
ห้าสิบของวัวเปล่า
เอ้ยห้าสิบ
โอ้ย ของต้นแมมนี่หว่า
มีรถห้าสิบเอาเก็บเอาไว้
จุดต้นกันมา
เก็บไว้ใต้นู้นก่อน
อ๋อวามาเล่นจับด้วยเหรอ
เออสองกล่องมาสอง
เอาแล้วมันไม่มาเหรอตัวไม่มาอยู่ไหนอ่ะ
ต่อไป
มันกลับไปแล้ว
ฮันนานฮันนาน
อ้าวแล้วใครจับให้มันอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
ถามไอ้ไอ้หนูไอ้นั่นไอ้แคท
ไม่รู้
อ้าวแคทแล้วไอ้วากระดาใครจับให้อ่ะ
ฮันนาน
ไอ้ไม้มามาจับ
นี่นี่ฮันนาน
อ๋อ เอ้ยอย่าฮันอามาฮันนาน นี่นี่นี่คนนี้ฮันนานคนนี้
นานล้วงอันหนึ่ง
ชื่อเดียวกันนี้คนนั้นเลยใช่ไหมอ๋อชื่อฮันนะ อ๋อ นี่คนนี้ฮันนาน
ไม่ต้องไปยุ่งเราเราไอ้เสื้อเขียวออกมานี่อ่า
ยุ่งจริงเลยลูกมึง
ฮันนานจับได้เบอร์อะไรครับฮารูนเบอร์อะไร อย่าบอกฮารูนนะ เบอร์สามสิบแปดนะ เก็บอันนี้ไว้ด้วยสามสิบแปดรุ่นรางวัลพิเศษ
เฮ้ยรูนเก่งวะ
สามแปดนะถ้าได้ของตัวเองบอกเลยนะ ใช่ใช่ของตัวเองเปล่าอ่าไม่ใช่ครับ
ใครอะยูซุป
โทรศัพท์อะไรเอ้ยเอ้ยวันหยิบโทรศัพท์มาดิ ต่อไปซาบินะเอ้ยจูเนียร์ก่อนจูเนียร์วันหยิบโทรศัพท์มานี่จูเนียร์จับได้เบอร์อะไร โทรศัพท์มีน่ะไหนไปหยิบโทรศัพท์มามาดิ เดี๋ยวหาย มาไปดูดิ จูเนียร์ได้เบอร์สี่สิบสี่สี่สิบสี่สี่สิบสี่เอาเก็บเบอร์ไว้
ว้าเจ้าเนี่ยได้อะไร
เก็บเบอร์ไว้ ถามมีล้อดิถามมีล้ออ่ะอยู่ไหน
ซองฮาซันมั้งฮาซัน
เอามานี่
สองร้อย
ต่อไป
อ่ะสั้นไหน
ซาบีนะ
ฮาซันสมเจริญ
อ๋อ สั้น
อาจารย์นี่อะเนี่ยเนี่ยลูกสาวเนี่ยสวยมันร่วมทำบุญไง
หยิบมา เบอร์อะไรมานี่
อืม
เบอร์สี่สิบสองเอาเก็บอันนี้ไว้
ไอ้เต้แจ่มก็ใส่ซองกับไอ้เนี่ยเงาะกระป๋องอ่ะของเต้แจ่ม
เก็บเอาไว้ มีรถเพี้ยงทำไมเนี่ย
โอ้โห
มันบอกพังแล้วมันเหวียงเลย
แล้วหนูเคลี้ยงทำไมอ่ะหนูก็งงอะไรอ่ะพังหมด วัดเอาไปชาร์จแบตดิ ชาร์จแบต
แมวให้มันเก็บไปนั่นเอาไว้นะแมมไอเด็กน่ะมันได้ของลูกของมึง
แบตอยู่หลังตู้เย็นนู้นเอ้ยแบตอยู่ข้างเนี่ยข้างเนี่ยข้างลำโพงอ่ะ ต่อไป
มันได้ของไอ้เด็กน่ะของไอ้เด็ก
กาฟี่กาฟี่
นู่น
กาฟี่จับเลยลูก
ฟรีจับนู่น
แหม
กระดาษอยู่ไหนไม่รู้นะ
ลูกหลานนี่แหม่มเนี่ย
กาฟี่ได้เบอร์สามสิบเจ็ดถ้าได้ของตัวเองแจ้งเลยนะครับ เบอร์สามสิบเจ็ดอะไร เออเออเดี๋ยวให้แม่ไปหยิบให้ เอาไปให้โต๊ะหยิบให้นู่น เอาสามเจ็ดสามเจ็ดเก็บรางวัลพิเศษไว้ ต่อไป มินดิฟมินดิฟ
เอาไปให้ไปให้มามิ
มินดิฟมามามา
เก็บไว้
มินดิฟ
อันนี้เบอร์อะไร
เก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวไว้ลุ้นรางวัลพิเศษกันนะ
นี่เบอร์กาแฟอยู่นี่
โอ้โหแม่มเด็กก็เบอร์หาทั้งสองคนน่ะ
มินดิฟมินดิฟลุ้นด้วยตัวเองนะฮะ
โอ้ยเกิ้งนี่ไม่ไหวว่ะ
น่าเสียดายที่เด็กที่แปด
มิลดิฟได้เบอร์ 45 เอาเก็บไว้เลย รับอ่า45 45 ไป ต่อไป ลีนาจาก.